สวัสดีชาวเพื่อนกีต้าร์ทุกคนนะครับวันนี้ผมมีทริคดีๆมาแนะนำนะครับในเรื่องของการทดคอร์ดทดคีย์ถ้าเราอยากจะเอาเพลงหนึ่งที่มันอาจจะเป็นเพลงที่เราชอบแต่เพลงนั้นอาจจะเป็นเพลงผู้หญิงหรือว่าจะเป็นเพลงที่เสียงสูงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับโดย จะมีวิธีการเลือกยังไงครับว่าจะเอาคอร์ดไหนคีย์ไหนมาแต่ผมย้ำนะครับว่าตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ที่สุดนะครับไม่ใช่บอกว่าดีที่สุดนะคืออยู่ที่รสนิยมส่วนตัวอยู่ที่เงาเสียงเสียงของใครของมันมันไม่เหมือนกันนะครับแต่ถ้านึกไม่ออกลองใช้หลักการนี้ง่ายๆสมมุติว่าผมจะเล่นเพลงสาวเชียงใหม่ถ้าสมมุติว่าในหนังสือเพลงในอะไรเขาบอกคอร์ดมาว่าเป็นคีย์ C ก็จะมีคอร์ด C คอร์ด A minor D minor คอร์ด G อย่างเงี้ย ด้วยความที่สาวเชียงใหม่เนี่ยเป็นผู้หญิงร้องใช่ไหมนะครับถ้าถ้าเขาบอกเป็น C ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ บ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว สังเกตดูว่าเสียงผมแทบจะแบบว่า ไต่ไประดับจะไม่ไหวเพราะมันต่ำเกินนะฮะดังนั้นเราใช้สูตรก็คือใช้เป็น คอร์ดที่สี่ นะครับนับไปอีกสี่นะครับก็คือนับอย่างนี้ถ้าคอร์ดที่สี่ของโน้ตตัวที่สี่ของ C คืออะไร ไล่ไปเลย C D E F นั่นหมายความว่าลองเอา F ดู C D E F อ่านะครับโน้ตตัวที่สี่ของ C ก็คือ F เนี่ยก็จะกลายเป็น จาก C A minor D minor G ก็จะกลายเป็น F เอามาแทนนะครับกลายเป็น F ก็จะกลายเป็น D minor ก็จะกลายเป็น G minor ก็จะกลายเป็น C อ่าลองฟังเสียงผมที่ฮะว่ามันจะต่างจากตอนที่ยังไม่แปลงหรือเปล่า ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ บ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว เป็นสาวเจียงใหม่ บ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้วสังเกตดูว่าเสียงจะฟังดูดีขึ้นชัดเจนเลยจะไม่เหมือนกับตอนที่เป็น C ตอนที่เป็น C มันต่ำมันจะฟังดูเหมือนเป็นโทนเดียวเป็นคีย์เดียวเหมือนอ่านหนังสือไม่เหมือนร้องเพลง ข้าเจ้า เป็นสาวเจียงใหม่ บ่เต้าใดเห็นไหม มัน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 จะใช้เสียงที่แผ่วเบามากจะต้องระวังมากไม่งั้นมันจะปีนเสียงลงไปต่ำไม่ถึงเนี่ย จะเหนื่อยเลยนะครับ อ่าเอายกเป็นตัวอย่างอีกสักเพลงหนึ่งเพลงแพ้ใจของ ใหม่เจริญปุระนะครับเพลงนี้ก็ถือว่าฮอตฮิตมากในสมัยก่อนตอนที่ผมเพิ่งหัดเล่นกีตาร์นะ ถ้าต้นฉบับเขาจงมาประมาณนี้ใช่ไหมครับ เก็บใจไว้ในลิ้นชัก คงไม่เจอแล้วรักแท้ เหนื่อยกับความเปลี่ยนแปลเลยไม่แคร์และไม่หวัง พอๆกันเลยฮะเสียงผมจะแบบว่าไต่ระดับให้มันต่ำลงไปไม่ถึงเพราะว่ามันมันมันต่ำเกินใช้หลักการเดียวกันก็คือเพลงนี้เป็นคีย์ C ใช่ไหมล่ะ C D E F คอร์ดที่สี่ก็คือคอร์ด F ก็ เก็บใจไว้ในลิ้นชัก คงไม่เจอแล้วรักแท้เหนื่อยกับความเปลี่ยนแปล เลยไม่แคร์และไม่หวัง เห็นไหมต่างกันเลยเพราะว่าผมจะมีเขาเรียกว่าอิสระในการที่จะเปล่งเสียงได้มากกว่าเพราะว่าเสียงมันสูงขึ้นไง เก็บใจไว้ในลิ้นชัก คงไม่เจอแล้วรักแท้เห็นไหม มันจะต้องแบบว่า เอ่อคีย์มันจะสูงขึ้นมันจะร้องร้องได้ ได้มีทำนองขึ้นร้องได้แบบว่าใส่อะไรแบบมีความมั่นใจเยอะขึ้น นะครับอ่ะสาธิตแค่สองเพลงนี้ให้เห็นนะครับแต่ย้ำนะครับว่าไม่ใช่สูตรตายตัวนะฮะ คือบางคนเสียงทุ้มเสียงแหลมแหลมเสียงมัน ใหญ่เสียงเล็กอะไรเงี้ยมันมันต่างกัน ถ้าลองสูตรนี้แล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยพอใจเนี่ยค่อยไปลองอย่างอื่นแต่ถ้ามันนึกอะไรไม่ออกจริงๆเนี่ยให้นึกเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่มันไปอยู่ตรงไหนเนี่ยก็เอาคอร์ดที่สี่ไปเลยเอาคีย์ที่สี่ไปเลยแต่เพื่อนๆก็จะต้องอ่าเทียบกับคอร์ดอื่นแปลงคอร์ดอื่นด้วยนะ หมายถึงว่าถ้าใช้หลักการนี้ก็จะได้ความรู้เรื่องของการแปลงคอร์ดด้วยอย่างเช่นว่าเพลงแพ้ใจเมื่อสักครู่นี้เนี่ยถ้าต้นฉบับมันมา C แล้วก็ E minor แล้วก็ A minor เนี่ย แสดงว่าถ้า F เนี่ย C ก็จะเปลี่ยนเป็น F นะครับจาก E minor ในคีย์ C ก็จะกลายเป็นเอ่อ A minor นะครับเห็นไหมมันมันมันก็จะแบบว่า จะต้องจะต้องทดคอร์ดอื่นไปด้วยผมว่าเขียนตารางง่ายกว่านะฮะอ่า C เป็น F E minor ก็เป็น A minor นะครับอ่าอย่างเงี้ยหรือว่าคอร์ด D minor ก็เทียบเป็น G minor อะไรก็ว่ากันไปอ่ะลองใช้หลักการนี้ดูครับ